นายวีรพงษ์ รามางกูล อดีตรองนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เพื่อการฟื้นฟู และสร้างอนาคตประเทศ หรือว่ากยอ เปิดเผยภายหลังจากการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับบริษัทประกันภัยในประเทศอังกฤษว่า ผลการเจรจาเพื่อดึงดูดขออภัยครับเพื่อดึงความเชื่อมั่นของ สิบสาม บริษัทประกันภัยชั้นนำของโลก ได้รับการตอบรับที่ดีโดยการเจรจาครั้งนี้ได้ข้อตกลงร่วมกันสนับสนุนในการฟื้นฟูประเทศไทยกับประธานกรรมการบริหารบริษัทลอยนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยรายใหญ่ของอังกฤษ หลังจากที่บริษัทประกันภัยในประเทศไทยไม่พร้อมที่จะรับประกัน
การพบปะ ในวันแรก กับมาสก็ดี กับ พวก บริษัทที่เขารับ ซื้อต่อซื้ออินชัวรัน ต่อ อย่างชื่อที่ผมเรียนแล้ว สิบสาม บริษัท ทั้งทั้งทั้งสองวันเนี่ย ทัศนคติกับ บ้านเรา ดีมาก เขามีความเชื่อมั่น ว่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ของเรา จะขยายตัวในอัตราที่สูง ต่อไป แต่สิ่งที่เขาอยากจะ รู้ ก็ธรรมดาก็อยากจะรู้ว่า เรามีแผนการ ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหาย เช่นว่านี้อย่างไร ซึ่งฝ่ายเราก็ได้ ชี้แจง แผน เฉพาะหน้า แผนระยะสั้น แล้วก็ผมเองได้ประกาศว่า เราจะต้องทำทุกอย่าง ที่จะไม่ให้เกิด ความเสียหาย เช่นว่านี้อีกในปีหน้า ซึ่งมีหลายเรื่องที่ จะต้องทำว่ารัฐบาลเราจะเอาอย่างไร
การเจรจาครั้งนี้บริษัทประกันภัยอังกฤษยังเชื่อมั่นศักยภาพการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของไทย
แต่ผมก็ได้เรียนว่า ไม่มีเวลากับ เพิ่งรู้กัน
โดยได้อธิบายแผนการแก้ไขและฟื้นฟูน้ำท่วม
ต่อประกัน
สาม ระยะ แม้ว่าบริษัทประกันภัยสิบสาม
สำหรับปีหน้าก่อน
แห่งจะเชื่อมั่นในระบบบูรณาการของประเทศไทย แต่ก็ย้ำเตือนนะครับว่าแนวทางการบูรณาการของประเทศจะต้องไม่มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยนายวีรพงษ์พร้อมด้วย กระทรวงการคลังและนายประเวศ องอาจสิทธิกุล เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย จะร่วมแถลงผลการเจรจาณกระทรวงการคลังในวันพรุ่งนี้ครับ